ถ่ายไว้ใส่ได้ก็เอาใส่บ่ได้ก็บ่เอา เพีย เพีย สดเบิ่งก่อนมันสิเผ็ดปานใด อืม ส้มมดแดง อืม อืม อืมเอามึงใกล้ๆก่อน ตอนบักงอเปิดเครือไปเคอยู่อืม แล้วก็อันแดงๆนี่ที่เห็นในมดแดง กับแก้วบักพริกผง แดงใส่กัน <laughs> อืม ฤดูนี่มันเป็นฤดูกินส้ม หยำในบักยอ มันดี อืม พอ อ่างหลายบ่ได้ คนสิอยากนำ <laughs>